ครับผมนี่ก็เป็นเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อายุ 3 เดือนแล้วนะครับผมระบบหัว ตอนนี้ ก็ยัง ไม่ได้มีอะไรให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเกษตรศาสตร์1นะครับ ขุด เรียบร้อยแล้ว เขามีการ เปลี่ยนรากไปกลายเป็นหัวมาแล้ว2 ถึง 3 หัวนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ยังจะรอ ให้เปลี่ยนเป็นหัวหมดเลย ฝั่งนี้ก็ดกอยู่พอสมควรนะครับ พวกนี้มันสำปะหลังสายพันธุ์ เกษตรศาสตร์ 72 นะครับผมระบบหัวเนี่ยก็อย่างที่เคยขุดดูนะครับ เขาจะลงหัวได้เร็วนะครับก็สมกับมันอายุ 3 เดือนนะครับ ระบบหัวก็มีความใหญ่นะครับ ขึ้น
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราช channel อีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับ พบกันเช่นเคยครับ ผมเกษตรกล้าครับดำเนินรายการในช่องรถไถโคราช channel นะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาตรวจแปลงนะครับมันสำปะหลัง ที่ปลูกอยู่ ก็เป็นแปลงของทางช่องรถไถโคราช channel นะครับที่ปลูกขยายสายพันธุ์ มีเกษตรศาสตร์ 80 เกษตรศาสตร์ 1 และก็เกษตรศาสตร์ 72 ตอนนี้ก็อายุได้ 3 เดือนแล้วครับ ก็จะเข้ามาตรวจสุขภาพมันสำปะหลัง เข้ามาก็ได้เจออะไรดีๆเลยครับ ตอนนี้เพลี้ยไฟลายแดง ได้ลง หนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณ ที่ผมชี้ไปน่ะเหลืองๆน่ะคือโดนเพลี้ยไฟลายแดงกินไปครึ่งหนึ่งของแปลงแล้วนะครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เนื่องจากฝนไม่ตกดินขาดน้ำมันสำปะหลังไม่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ชะงักแล้งนะครับผมมันสำปะหลังก็ต้นเล็กนิดเดียว อายุ 3 เดือนจะย่างเข้า 4 เดือนเนี่ย ถือว่าเป็นมันสำปะหลังที่ไม่สมบูรณ์เอาเลยซะทีเดียวนะครับผม อย่างไรก็ตามเราก็ต้องวางแผนใหม่ แล้วก็ ดูแลส่วนที่เหลือให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาขุดดูหัวมันอายุ 3 เดือน มีสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 72 มีสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 1 มีสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 นะครับ เดี๋ยวสายพันธุ์แรกเราไปดูเกษตรศาสตร์ 80 ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเขา มีการขยายหัวหรือยังจากการที่ขุดดู ในรอบที่แล้ว เขายังเป็นรากหัวอยู่เลย เดี๋ยวไปรับชมกันครับนี่คือลักษณะของ มันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 นะครับ อันนี้คือต้นที่สมบูรณ์เลย อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้อายุ 3 เดือนแล้วนะครับผมลักษณะใบใครยังไม่คุ้นบ้างครับ นี่ ยอดอ่อนเขาจะมีสีเขียวนะครับ ยอดอ่อนจะมีสีเขียว ก้านใบจะมีสีเขียวอ่อนปนชมพูตรงปลายนิดหน่อย ใบจะมีรูปหอกนะครับ ใบจะเป็นสีเขียว นี่นะครับผมอันนี้เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับ การใบก็จะสี ลายของใบก็จะชัดเจนนะครับทรงพุ่มจะไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปขุดดูหัวกันดีกว่าเจอแล้วครับต้นที่ผมมาราดน้ำไว้จะขุดดูหัวนะครับเนี่ยนะครับ ประสบปัญหาเพี้ยไฟลายแดงลายแดงลงระบาดอย่างหนักเลยนะครับต้นก็จะยืนทิ้งใบอย่างนี้เลยไม่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้มันสำปะหลังของเรา ชะงักแล้งไปด้วยเดี๋ยวเราจะมาขุดดูหัวต้นนี้กัน ต้นนี้เลยนะครับผมไปขุดกันครับ ครับผมนี่ก็เป็นเกษตรศาสตร์ 80 นะครับต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับอายุ 3 เดือนแล้วนะครับผม ยังไม่เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์สักเท่าไหร่ตรงพุ่มใบก็ยัง เขียวชอุ่มดีอยู่แต่ ส่วนมากใบแดงลงหนักนะครับระบบหัว ตอนนี้ ก็ยัง ไม่ได้มี อะไรให้ดูเลยนะครับนี่ครับตอนนี้ยังไม่ลงหัวเลยมันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์เขาจะลงหัวช้าก็จริงครับ แต่จะช่วง 4 เดือนให้หลังไปโน่นเขาจะมีการขยายหัวอย่างต่อเนื่อง ก็รอให้เขาโดนฝนก่อนนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะมีการคายน้ำเห็นไหมครับตามยอดก็จะมี น้ำออกมาตามลำต้นเพื่อหล่อเลี้ยง ระบบหัวของเกษตรศาสตร์ 80 ในพื้นที่นครราชสีมา ก็ยังไม่เห็นหัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ระบบรากพวกนี้ ก็รอจะเปลี่ยนให้เป็นหัวให้หมดเลยขอให้ฝนตกมาสักครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ได้แค่รอฝนนะครับ มันสำปะหลังตอนนี้ได้แค่รอฝนนะครับสายพันธุ์แรกคือเกษตรศาสตร์ 80 ยังไม่มีการเจริญเติบโตที่ดีครับ เสียหายปีนี้เสียหายเยอะครับปีนี้ไปดูสายพันธุ์ต่อไปครับคือเกษตรศาสตร์ 1 กันครับผมนี่นะครับอันนี้คือลักษณะของเกษตรศาสตร์ 1 นะครับผมรอบที่แล้วเราดูเกษตรศาสตร์ 80 ไปแล้วนี่เห็นไหมตอนแรกเขาจะไม่ติดใบด่างนะครับพอเขาแล้งหนักๆเขาจะเริ่มมีละก้านใบจะมีสีชมพูมากกว่านะครับก้านใบจะมีสีชมพูมากกว่าเกษตรศาสตร์ 80 นะครับทรงใบจะคล้ายกันเลยจะแยกแทบไม่ออกเลยนะครับแต่ ลำต้นนะครับลำต้นเขาจะมี สีเป็นสีแดงสีม่วงออกชัดเด่นมากกว่านะครับเห็นไหมครับอันนี้คือเกษตรศาสตร์ 1 นะครับผมลำต้นโคนต้นเขาจะมีสีแดงชัดเจนมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำต้นชัดๆก่อนเนี่ยเขาจะเริ่มสีเข้มมากกว่าเกษตรศาสตร์ 80 นะครับแต่ยอดก็จะมีความสีอ่อนกว่าเกษตรศาสตร์ 80 นิดนึงแต่ มองยังไงก็ คล้ายกันครับถ้าเราไม่เขียนป้ายแยก ดีๆนะครับอันนี้ก็อายุ 3 เดือนนะครับเดี๋ยวเราไปขุดดูระบบหัวนิดนึง ว่า ระบบหัวเขาเริ่มเปลี่ยนรากกลายเป็นหัวบ้างหรือยังไปชมกันครับ ต้นนี้ก็มีการ ราดน้ำไว้แล้วครับก็ต้นไม่ใหญ่มากนะครับอายุ3เดือนก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีหัวนะครับแต่ก็ต้องขุดเช็คระบบหัวไว้ก่อนอันนี้คือเกษตรศาสตร์1นะครับผมก็เป็นสายแป้งเหมือนกันแต่ระบบหัว น่าจะยังไม่มาเขามาหัวเขามาช้ายังกับเกษตรศาสตร์80เลยครับ ก็จะมีแค่ราก นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเกษตรศาสตร์1นะครับขุด เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูระบบหัวกันนะครับต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยลงหัวนะครับเกษตรศาสตร์1นะครับตอนนี้รากก็ดกก็จริงครับแต่ยังไม่เปลี่ยนเป็นหัวเลยก็จะมีหัวใหญ่ขึ้นมาแล้วแต่มีการลงหัวและมีการขยายหัวใหญ่กว่าเกษตรศาสตร์80นะครับเขามีการเปลี่ยนรากไปกลายเป็นหัวมาแล้ว2 ถึง 3หัวนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ยังจะรอให้เปลี่ยนเป็นหัวหมดเลยฝั่งนี้ก็ดกอยู่พอสมควรนะครับพวกนี้เป็นรากหัวนะครับ เดี๋ยวเขาโดนฝนเดี๋ยวเขาได้ปุ๋ย อย่างต่อเนื่องสักนิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นหัวให้เรา ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับอันนี้ถือว่ามาดีนะครับอันนี้ถือว่ามาดีเนาะเกษตรศาสตร์1นะครับแต่จะเสียหายตรงเพี้ยไฟลายแดงลงระบาดเนี่ยนะครับตัวลายแดงเนี่ย เสียหายเยอะมากครับเสียหายหนักมากปีนี้เสียหายหนักมากครับไป ดูสายพันธุ์สุดท้ายกันครับ กับสายพันธุ์เกษตรศาสตร์72ที่เขาว่าลงหัวเร็วแล้วก็ต้านทานต่อลายแดงระดับหนึ่งนะครับผม ไปดูครับ สายพันธุ์ต่อไปกันครับ นี่คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์72ต้นที่สมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็เหมือนจะลายแดงเขาจะเริ่มลุกลามมาแล้วถ้าต้นที่สมบูรณ์จริงๆเขาจะมีความสูงนะครับตอนนี้น่าจะสูงประมาณ 1.40 เมตร 1.50 เมตร 50แล้ว ความยาวนะครับเขาจะโตได้เร็วมากครับต้นนี้มันเหมือนจะขึ้นต้นด้วย แต่จริงอ่ะมันอายุ3เดือนควรจะสูงเท่านี้แล้วนะครับผมควรจะสูงเมตร30เมตร40ถึงเมตร50แล้วนะครับ นี่คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับ นี่ลักษณะใบ ลักษณะยอดจะออกคล้ายๆระยอง72แต่จะไม่สีม่วงนะครับก้านใบจะไม่สีม่วงนะครับผมเขาจะมีความ คล้ายกันแต่ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมอันนี้คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับถ้าวัดจากสายตานะครับเกษตรศาสตร์72จะมี ความต้านทานต่อเพลี้ยไฟลายแดงและก็ ไวรัสใบด่าง มากกว่านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมเดิน ตามแถวไปเนี่ยเขายังจะมีความสมบูรณ์มากกว่าเลยนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเขียวชอุ่มอันนี้เป็นสายน้ำหยดก็จริงครับแต่ยังไม่มีการ ให้น้ำหยดนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับ เขาจะทนแล้งมากกว่าสายพันธุ์เกษตรศาสตร์1กับ เกษตรศาสตร์80นะครับ อันนี้เอาจากที่ผม ปลูกเลยนะครับ ในพื้นที่ของผมนะครับ เขาจะมี ความเขียวชอุ่มแล้วก็สู้แล้งได้มากกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับไถให้เห็นชัดๆเลย ถึงเขาจะแล้งเขาก็ยัง มีทรงพุ่มที่สวยงามนะครับ เกษตรศาสตร์ 72 นะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดี แล้วมีการพัฒนาสายพันธุ์ต่ออีกด้วยนะครับ ผมใคร ปลูกอยู่ก็ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ หรือจะรอเกษตรศาสตร์ 81 อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปขุดดูหัวกันครับ แต่ถ้าเกิด ตรงไหนที่มีการระบาดของเพลี้ยไฟลายแดงหนักๆแล้วเขาก็ เจอเหมือนกันครับ <laughs> นี่ อันนี้เกษตรศาสตร์ 72 นะครับ เป็นเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ อันนี้ลงระบาดหนักมาก บริเวณนี้คือไปหมดเลยครับ บริเวณนี้คือไปหมดเลย นี่เห็นไหมครับโอ้โห ปีนี้ เดี๋ยวเรามาขุดดูหัวกันดีกว่าครับ อันนี้ราดโคนต้นไว้แล้ว เอาน้ำราดโคนต้นไว้แล้ว เพื่อจะขุดดูหัวนะครับ ว่าเขามีระบบหัว เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้ขุดดูต้นเดิมนะครับ ต้นเดิมก่อนหน้านี้ที่เคยขุดก็มีระบบหัวที่ดี อันนี้ขุดดูต้นใหม่เลย นะครับ ผม นี่นะครับ นี่คือมันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 72 นะครับผม ลักษณะยอดใบก็จะมีความเป็นสีม่วงนิดนึง ก้านใบจะไม่สีแดงเข้มนะครับ อาจจะเป็นสีออก แดงเบาๆ ลักษณะโครงสร้างต้นก็มี สีม่วงนะครับ ต้นลำต้นสีเขียวเข้มนะครับ ส่วนลำต้นท่อนพันธุ์ปลูกเขาจะมีเป็นสีเงินปนเขียวนะครับ ระบบหัวเนี่ยก็อย่างที่เคยขุดดูนะครับ เขาจะลงหัวได้เร็วนะครับ ก็สมกับมันอายุ 3 เดือนนะครับ ระบบหัวก็มีความใหญ่นะครับ ขึ้นระบบหัวก็มีความใหญ่ ขึ้น ออกหัวรอบโคนต้นนะครับ รากที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นหัวก็มีเยอะนะครับ แต่ เขาจะลงหัวได้เร็วกว่าสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 1 เกษตรศาสตร์ 80 นะครับผม เห็นไหมครับ นี่จะเห็นระบบหัวเขาเยอะมากเลย แล้วก็ยังมีการพัฒนาสายพันธุ์ เกษตรศาสตร์ 72 กับเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ เป็นตัวพ่อกับตัวแม่รวมกัน จะออกมาเป็นเกษตรศาสตร์ 81 นะครับ เกษตรศาสตร์ 72 นี่ให้ผลผลิตดีนะครับ ต่อไร่ 5 ถึง 7 ตันต่อไร่นะครับ ถ้ามีการดูแลดีๆนะครับ ถ้ามีระบบน้ำหยดนะครับ ระบบหัวเขาจะออก คล้ายๆกับ ระยอง 72 นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งก็ ดีกว่านะครับ ระบบหัวตอนนี้ที่เห็นเป็นหัวใหญ่ๆเลยนะครับ ผมจะนับให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็จะเป็น เนี่ยรากที่เปลี่ยนเป็นหัวเนี่ย6 7 8 9 10 11 12แน่นอนครับ ระบบรากพวกนี้เปลี่ยนเป็นหัวแน่นอนครับขอแค่โดนฝนสักครั้ง แล้วผมจะมาเปลี่ยนรากพวกนี้ให้กลายเป็นหัวให้หมด ถือว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ 72 ให้ผลผลิตเร็วนะครับ ถ้าใครจะปลูกเป็นมันระยะสั้น 6-7 เดือนขอแนะนำเป็นเกษตรศาสตร์ 72 จะดีกว่านะครับผมเขาจะมีโครงสร้างต้นที่โตเร็วแล้วก็ลงหัวได้เร็ว คุมหญ้าได้ดี เป็นท่อนพันธุ์ที่ดีด้วยนะครับผมทนแล้ง แต่ถ้าเจอลายแดงลงหนักๆก็ ไม่รอดเหมือนกันครับแปลงนี้ไม่ได้ให้สายน้ำหยดนะครับถ้าให้สายน้ำหยดเนี่ยไม่ขี้เหร่อย่างนี้หรอกครับเดี๋ยววางแผนไม่ทันนะครับผมปีนี้ใครๆก็เจอกันทั่วหน้าเลยนะครับผม ครับผมจากที่พาทุกคนสำรวจนะครับมันสำปะหลังที่ผมปลูกอยู่นี่ก็คืออายุ3 เดือนแล้วนะครับการเจริญเติบโตนี่ ต้องบอกณที่นี้นะครับว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากฝนทิ้งช่วงเป็นเวลา3 เดือนแล้ว ก็ตั้งแต่ปลูกมาโดนฝนตั้งแต่ ปลูกแค่ครั้ง2 ครั้งในช่วงสัปดาห์แรกเฉยๆครับ จากหลังจากนั้นก็คือทิ้งช่วงยาวมาเลยอายุ 3-4 เดือนอายุ3 เดือนจะเข้า4 เดือนเนี่ย จากที่ผมทำการวิเคราะห์หลายๆรูปแบบหลายๆโครงสร้างแล้วก็คือมันสำปะหลังที่ ให้การเจริญเติบโตที่ดีที่สุดคือเกษตรศาสตร์ 72 นะครับเขาจะมีการเจริญเติบโตที่ดี ลงหัวเร็วนะครับ แล้วก็มีระบบหัวที่ใหญ่ขยายใหญ่ได้เร็วมากกว่าเกษตรศาสตร์ 80 และเกษตรศาสตร์ 1 นะครับผม ถ้าเกษตรศาสตร์ 1 กับเกษตรศาสตร์ 80 เนี่ยแนะนำให้วางสายน้ำหยดปลูกดีกว่านะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับไม่แนะนำให้ปลูกหน้าแล้งเลยดีกว่าให้ไปปลูกหน้าฝนเอา ถ้าเราอยากได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมแล้วก็มีการแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันอยู่เรื่อยๆนะครับเนื่องจากเขายังมีระบบรากที่ดี ขอแค่เขาโดนฝนเดี๋ยวผมจะมีการให้ปุ๋ยอย่างไร ผมก็จะแชร์ลงในช่องอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังนะครับผม ก็คือเกษตรศาสตร์ 80 เกษตรศาสตร์ 1 เกษตรศาสตร์ 72 ก็เป็นมันสำปะหลังสายแป้งนะครับแล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานเกษตรศาสตร์ 72 ก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ ร่วมด้วยกับเกษตรศาสตร์ 50 ให้เป็นสายพันธุ์ไทยแท้เพื่อจะ ออกมาเป็นเกษตรศาสตร์ 81 นะครับผมเพื่อจะมาสู้กับโรคใบด่างแล้วก็เพื่อให้เขาทน ต่อสภาพ อากาศที่แห้งแล้ง แล้วก็จะมีผลผลิตที่ดีนะครับผมก็ติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับว่าเกษตรศาสตร์ 81 เขาจะมีการส่งต่อให้เกษตรกรเมื่อไหร่นะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับอาจารย์ สกลนะครับที่เขาเป็นคนวิจัยแล้วก็เพาะพันธุ์นี้ขึ้นมานะครับผม ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ที่ช่องรถไถโคราช channel ทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ